เริ่มก่อน
เชิญเลยครับ
เริ่มก่อนนะ เอา ไปมา ให้ยายมาไหว้ด้วย
เชิญเลยครับ
ได้เดี๋ยว คนละมือเลย ที่นี่คุณด้านกัน ไม้โรยลงในอังคาร
หยิบดอกไม้นี้ครับวางบนนี้ครับ
ไม้โรยในอังคาร
พวงมาลัยนี่
ครับพวงมาลัยวางได้ฮะ
โรยในอังคาร ไหนก็ได้
ได้ วางหยิบดอกไม้
ครับ
หยิบดอกไม้โปร
โรยในอังคารก่อนค่ะ ให้ยายนั่ง
ตัวนี้เลยครับ
อ่า
เสร็จแล้วน้ำอบพรมด้วยครับ
แล้วก็น้ำอบค่ะน้ำอบค่ะ ขยับขยับมันก็ได้มันร้อน
แล้วก็ดอกไม้วางได้ครับ
ไม้วางได้
เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบที่ผ่านถือไว้หนึ่งดอก
ถือไว้ก่อนแล้วถอยหลังไปนั่ง
ถอยหลังนั่งด้านหลังนี่ได้ครับ
ถอยหลังนั่งด้านหลัง
นั่งเลย เชิญเลยครับทีละท่านเลยครับ
ต้องเปลี่ยนใจเย็นมากไม่ต้องรีบ
โจ
ช้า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 
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ติ๋ง
เชิญมาก่อนได้ไม่เป็นไรใครมาก่อนได้เลยครับพวงมาลัยวางบนอังคาร
ก็พอละพอละ
ไปวางเลยพี่
ค่อยไล่ตามมา
พวงมาลัยวางเลยโอเค
เอาดอกไม้โรย
ดอกไม้โรยแล้วก็น้ำอบพรมครับ
แล้วก็ยืนเลย ชอบ
น้ำอบฮะน้ำอบครับ
ไม่
เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบ
ลอง กลับไปนั่งรอให้หยิบดอกไม้นั่งรอ
ดอกหนึ่งแล้วนั่งรอกับแม่
ด้านหลังได้นั่งหลังได้ครับ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเราถ่าย
ไปก่อน
เอาเลยใครก่อนได้ครับใครก่อนมาใครก่อนได้ครับ
ไป เตรียมมาจับได้
ดอกไม้วางน้ำอบพรมนะครับ
ซ้ายที่จับได้เตรียมตัวเองไปดูว่า
ครับดึงดอกกุหลาบไปด้วยนะครับ
แม่หล่อเนี่ย
ดึงถือไว้เลยถือไว้เลย
ไปค่ะไว้ก่อน
เสร็จแล้วไปหาที่นั่งเลยนะครับ
มีก่อน เอาทุกคนอ่ะ
หยิบดอกไม้วางนะครับน้ำอบพรม เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้ท่านละหนึ่งดอกนะครับ เมื่อครบ
เรียบก่อน
ทุกคนนะครับผมนาวาเอกวิโรจน์นะครับได้กล่าวนำ ฝากอัฐิและอังคารของผู้วายชน เพื่อฝากไว้กับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีทันดรนะครับ
หลับดอก
นะคะ
แล้วให้มาถ่ายรูปค่ะ นี่ไง
งานรอสุดท้ายเลยก็ได้ ไม่ลงหัวชน ตั้งสิไม่ลง อ่า นี่หัวแบบแสบ เปลี่ยนได้ ได้ นี่ เดี๋ยว
ลบ
เนี่ยชอบอ่ะ ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวก่อน อ๋ออันนี้คือนั่งได้ไปได้ข้าวได้ ใช่ ข้าว